โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแพทจะพาทำเมนูลาบด้วงดอยสุดแสนอร่อยกัน
ส่วนหัวคือสวยมากเลยนะคะ จะทิ้งก็เสียดายตัวเอาไปลาบน่ากินยังไม่พอนะคะ
ส่วน
รสชาติคือแซ่บ
ก่อนที่น้องแพทจะพาทำเมนูนะคะ น้องแพทจะพาไปเก็บด้วงก่อน
ก่อนอื่นเลยน้องแพทต้องบอกก่อนนะคะ ว่าน้องด้วงจะอยู่ตามหน่อไม้ตามกิ่งไม้ที่เขาชอบนะคะ
หรือ
แล้วก็ด้วงจะอยู่ช่วงฤดูฝนช่วงเวลาที่เขาเริ่มออกรวงพอดีเลยนะคะ
เป็น
นั่นก็คือช่วงนี้จ้าน้องมีความแอบซ่อนตัวด้วย
น้อง
ตามกิ่งไผ่กิ่งไม้ก็มีหมดเจอปุ๊บจับปั๊บเก็บที่ตกลงมาหมดแล้วเขย่าต่อ
ตาม พอ พับ แต่หมวก
น้องแพทร่วงก่อนเลยนะคะ
สงสัยน้องแพทเขย่าหน่อไม้แรงเกิน
แต่ก็ถือว่าแรงดีอยู่นะคะ น้องด้วงก็ตกลงมาเยอะคนละที่คนละทางนะคะ
ตก
บนต้นไม้บ้างบนพื้นบ้างทั้งตกลงมาเป็นคู่แล้วก็ตกลงมาเดี่ยวไปจับมาดีใจมากๆเลยนะคะ
มีทั้ง จับ
ได้เยอะเลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่โชคดีมากๆเลยค่ะ
ก็ เพราะปกติแล้วน้องจะหายากมากเลยนะคะ
ได้ด้วงมาเสร็จแล้วเรียบร้อยไม่ขอรอช้ามาเริ่มทำเมนูกันเลยค่ะอื่นก็ต้องทำกันต้มให้สุกก่อนระหว่างที่รอเพื่อไม่ให้เสียเวลาจะมากินแตงดอยกัน
ก่อน แต่ระหว่าง ลูก
น้อยๆกำลังดีแต่เนื้อหนามากกับพี่สาวสองคนแบ่งกันคนละครึ่งไปด้วยดูน้องด้วงไปด้วยนะคะ
อยู่ กิน
และแล้วล่าสุดน้ำก็แห้งแล้วน้ำแห้งแล้วกลิ่นเริ่มออกแล้วค่ะจะมีกลิ่นนิดๆเฉพาะตัวเลยจริงๆจะกินแบบนี้ก็ได้นะ
พอน้ำ เขา เอา
แต่วันนี้น้องแพทจะพาทำลาบแซ่บจ้า
น้องแพท
จะใช้แค่ส่วนตัวนะคะ ส่วนหัวน้องแพทไม่เอาเขาสวยนะคะ
แต่หัว
จะทิ้งก็เสียดายทุกคนเอามาเรียงแบบสวยๆส่วนลำตัวของเขาก็น่ากินมากๆเลยนะคะ
ส่วน
วันนี้พี่สาวขออาสาสับเองเลยมันมือมากเลยนะคะ
สับ
บวกกับบรรยากาศก็ดี
เครื่อง
ปรุงเครื่องเคียงพร้อมแล้วจ้า
น้องแพท
ไม่ขอรอช้าแล้วนะคะ ใส่เนื้อด้วงที่สับลงไปเลยค่ะด้วยกระเทียมสีเหลืองอร่ามที่เจียวเองด้วยผักชีใบเลื่อยผักอีหลึงแล้วก็ตะเกลือล่าหอมแดงใบมะกรูดน้องแพทก็ใส่สุดท้ายก็เป็นตะไคร้จ้าความแซ่บต้องพลิกลาบนะคะด้วยเกลือนัวอีกนิดนึงมะนาวลงไปเพิ่มความแซ่บน้ำลายแตกแพทกลืนน้ำลายไปหลายอึดแล้วนะคะ
ตาม ต่อ หอม สุดท้าย ส่วน ตาม ผง บีบ น้องแพท
พี่สาวบอกไม่ขอรอช้าข้าวใส่ถาดแล้วเรียบร้อยแซ่บน้องด้วงก็พร้อมลงจานแพทใส่เครื่องเคียงเยอะมากเลยนะคะ
เตรียม ลาบ น้องแพท
กลิ่นหอมมากเลยทุกคนนี้มีแกงยอดมะระหวานใส่ปลากระป๋องด้วยก็จัดมาเต็มเลยค่ะกับข้าวเต็มถาดมีคนสงสัยแน่เลยคือกินกันสองคนจริง
วัน ส่วนผัก ข้าว ต้อง วันนี้
ๆ ใช่ไหมใช่แล้วค่ะ
ใช่
นั่งกินพร้อมบรรยากาศดีๆแบบนี้มีใครสนใจมากินด้วยกันไหมคะ